สวัสดีครับทุกคน สวัสดีเช้าวันอังคาร ที่ท้องฟ้าไม่ค่อยสดใสสักเท่าไหร่นะครับ เพราะว่า ฝนตกนะฮะใน บริเวณนะฮะเขต ปริมณฑลและกรุงเทพเนี่ยท้องฟ้าจะดูหม่นๆสักหน่อย ตกตั้งแต่เมื่อคืนนะฮะต่อเนื่องมา วันนี้ก็จะมาพูดถึง หลังเกมบิ๊กแมตช์นะฮะมันก็จะมีควันหลง เล็กๆน้อยๆเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้น ก่อนที่จะมีแมตช์นะฮะในกลางสัปดาห์นะครับ กับฟุตบอลถ้วยนะฮะ ก่อนอื่นก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับแฟนๆแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับที่ ประการเขาเรียกอะไรแดนกลาง นะครับ ผู้เล่นคนสำคัญเลยสำคัญมากๆด้วย อย่างโรดี้นะครับ ได้รับอาการบาดเจ็บ ก็ไม่รู้ใครส่งมานะ ได้รับอาการบาดเจ็บไม่ใช่ดิ เกิดอาการบาดเจ็บนะฮะ ที่ UCL นะฮะ UCL ฉีกขาดแน่นอน ก็จะเป็น ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกฉีกขาดนิดหน่อยอะไรอะ ACL มึงก็ไม่ขาดให้อาเลยไอ้จ๊อบ มึงก็อยู่ตัวคนเดียวบนโลกใบนี้ ACL ฉีกนะครับก็ เห็นว่าพัก 6-8 เดือน นะครับ ก่อนหน้านี้ต้องบอกก่อนว่า โรดี้ก็ดีนะ ไม่เป็นอลิสันเบเกอร์ก็ดี หรือ ใครอีกหลายๆคนที่ออกมาพูดถึง โปรแกรมการแข่งขันที่มันมากขึ้นมากขึ้นแล้วก็มากขึ้นทุกปีโดยเฉพาะใน รูปแบบใหม่ของยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก มีทีมมากขึ้น นะครับแล้วก็เตะมากขึ้น โรดี้ก็เป็นหนึ่งในนั้นที่ออกมาให้สัมภาษณ์ว่า อีกไม่นาน อาจจะมีนักเตะสไตล์หรือว่า ไม่อยากเตะไม่อยากเล่น หยุดเตะฟุตบอลอะไรอย่างเงี้ย รวมถึงเควินเดบรอยด้วยนะ คนที่ออกมาพูดนะฮะหลายๆคน ปากพระร่วงจริงโรดี้ ไม่ต้องสไตล์หยุดเองเลยนะ 6-8 เดือน นะครับตอนนี้ ACL ฉีกขาดก็ขอแสดงความเสียใจกับโรดี้แล้วก็แมนเชสเตอร์ซิตี้ขอให้โรดี้กลับมานะครับ หายไวๆ นะครับและได้กลับมารับใช้ทั้งทีมชาติสเปน นะครับแล้วก็ทั้งสโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้ ส่วน ที่เป็นกระแสอยู่พอสมควรตอนนี้นะฮะ ก็คงหนีไม่พ้น ไอเด็กยักษ์นะครับเครื่องจักรถล่มประตู เออร์ลิง เบลฮาลันนะครับได้สร้างวีรกรรม แสบสันสะเทือนใจ สะเทือนใจไว้ให้กับแฟนบอลอาร์เซนอลพอสมควร คือ นอกจากจังหวะที่เขายิงหัวเกือกเข้าไปแล้วเนี่ย ในจังหวะที่ แมนซิตี้นะครับ ตีเสมอ โดยการยิงประตูของจอห์นสโตนเนี่ย หลังจากที่ ผู้เล่นอาร์เซนอลก็ รู้สึกเสียใจ ผิดหวังกับการ สกัดกั้นไม่ให้เสียประตูเนี่ยสุดท้ายก็โดนตีเสมอ กาเบรียลมากันเยสก็เอาเสื้อเนี่ยมาคุมหน้า และจังหวะนั้นเนี่ย เออร์ลิงบาฮาลันก็ไปวิ่งเข้าไปในโกลเหมือนจะไปเอาลูกบอลมาเล่นใหม่ แต่พอผ่านกาเบรียลมากันเยส เอาลูกบอลโยนใส่หัว กาเบรียลมากันเยสอันนี้คือหนึ่งช็อต ช็อตสอง ก็หลังจาก ผู้ตัดสินเป่าเกมจบ ฮาลันก็เหมือนจะมีปากเสียงกับกาเบรียลมากันเยส สุดท้ายก็ มีเยาวชนนักเตะของอาร์เซนอลน่ะอายุ17หรือ18ปีเนี่ยเข้าไปเหมือนแบบ ไปพลวันกันน่ะ ฮาลันก็พูดเหมือน มึงเป็นใครอ่ะ มึงเป็นใครประมาณนี้ที่เขาอ่านปากนะแล้วแปลออกมาก็เหมือนกับว่า มันอยู่ที่มุมมองของคนดูว่าเฮ้ยจะมองว่า ฮาลันดูถูกเหยียดหยามหรือบูลลี่คู่ต่อสู้ก็ได้หรือ บางคนเป็นแฟนแมนซิตี้ก็บอกเฮ้ยมันก็เป็น passion อารมณ์ร่วมในขณะเกมแบบว่าอะไรกูเนี่ยอะไรเงี้ยก็ได้แล้วแต่คุณจะมองมุมไหนได้หมด อีกช็อตนึงตอนท้ายก็คือ <coughs> เข้ามา เจอกับมิเกลอาร์เตต้า ก็พูดอะไรบางสิ่งบางอย่างที่ไม่ดีใส่กับมิเกลอาร์เตต้าเหมือนกับแบบว่า หยามๆหน่อย สักพักกาเบรียลเจซุสก็เข้ามา ซึ่งเจซุสเนี่ยต้องบอกก่อนว่าเคยเป็นอดีต นักเตะ แมนเชสเตอร์ซิตี้เป็นเด็กเก่าของเป๊ป กวาร์ดิโอลาก็ออกเข้ามาห้ามศึกว่ามึง <coughs> จะมา พูดอะไรใส่เจ้านายกูอะไรเงี้ยเพราะเขามาเล่นให้กับอาร์เซนอลแล้ว สักพักหนึ่งแจ็คกรีลิชก็มา ลากเออร์ลิงบาฮาลันออกไป ทั้งหมดทั้งมวลหนูมองว่ามันก็อาจจะเป็น passion ของนักฟุตบอล นะฮะ แต่อย่างหนึ่งที่เราเคยเรียนรู้แล้วก็รับรู้มาโดยตลอดว่ากีฬาฟุตบอลเนี่ย มันเป็นกีฬาของสุภาพบุรุษ รู้แพ้ รู้ชนะ รู้อภัย แต่หนูก็เข้าใจได้นะ ว่ามันเป็นเกมบิ๊กแมตช์ มันเป็นเกมที่แบบ มันมีความกดดันสูงมันมีความท้าทายมันมีอะไรที่มันต้องแลกมาด้วยอารมณ์ passion การปะทะหรือจะเป็นแบบแข่งแย่งชิงดีกันไม่ว่าจะเป็นโค้ชก็เคยเป็นเจ้านายลูกน้องกัน ผู้เล่นของบางคนของอาร์เซนอลอย่างกาเบรียลเจซุสอย่างเงี้ย ก็เคยอยู่แมนซิตี้หรือ ก็เคยมีประเด็นอะไรกันมาเข้าใจแต่ว่าหนูมองว่า ช็อตหนึ่งที่มันไม่น่ารักเลย หนูไม่รู้จะหาเหตุผลอะไรมาเข้าข้างเออร์ลิงบาฮาลันก็คือไอ้ช็อตที่มันเอาลูกบอลไปเฟี้ยงใส่หัวเขาอะ หนูพยายาม นั่งคิดดีๆนะว่ามันรู้สึกยังไงวะ คือจะแสดงอาการดีใจจะเยาะเย้ยหรือจะอะไรก็ ไม่ได้ว่าก็ทำได้ มันมีแหละแบบบางทีดีใจ เหมือน เอฟรา กับหลุยส์โซเลส เคยมีประเด็นกันว่าหลุยส์โซเลสเคยไปดีใจไปเยาะเย้ย เอฟราหรือไม่จับมือ สุดท้ายแมตช์นั้นลิเวอร์พูลแพ้ ก่อนที่จะเดินเข้าอุโมงค์เอฟราแม่ง เข้ามาแบบ แสดงความดีใจกับแฟนบอลซึ่งเยาะเย้ยต่อหน้าโซเลสแต่ไม่โดนตัวนะ อันนั้นก็เข้าใจว่าเป็นอารมณ์ร่วมแต่การที่ คุณทำประตูได้แล้วคุณหยิบลูกบอลมาแล้วก็ไปเฟี้ยงใส่หัวเขาเนี่ย มันก็ดูไม่รู้จะหาเหตุผลมุมไหนมา เป็นเหตุผลสมคบคิดว่า ทำไปเพื่ออะไร มุมมองสำหรับหนูหนูมองว่าช็อตนี้ไม่น่ารัก นะครับ แล้วก็ จะมีหลังเกม นะฮะ แบร์นาร์โด ซิลวาก็ออกมาให้สัมภาษณ์ว่าการที่อาร์เซนอลมาเล่นแบบเนี้ย ก็เหมือนมาเล่นอุด มาเล่นเพื่อไม่อยากจะเป็นผู้ชนะ ไม่เหมือนกับเราซึ่งอยากเล่นฟุตบอลเพียงทีมเดียว อยากมีชัยชนะเพียงทีมเดียวอะไรเงี้ยก็พูดถึงตัวเองแล้วก็ จึงยกตัวอย่างลิเวอร์พูล หาแต่เรื่องอ่ะแบร์นาร์โด ซิลวา จะยกทีมอื่นก็ได้ไอ้แต่ต้องยกทีมลิเวอร์พูลก็ครับ เนี่ยเหมือนกับลิเวอร์พูลเนี่ยที่เขา เฮ้ย เดี๋ยวเบียดกันนะ ยกตัวอย่างลิเวอร์พูลเนี่ย ลิเวอร์พูลเขาเล่นกับเรา เขาก็ หวังว่าจะชนะเราอะไรอย่างเงี้ย ก็สุดท้ายก็เหมือน งานไม่หาแต่เรื่องอ่ะ สุดท้ายก็บอกว่ายังไม่ติงหน่อยนะแบโนซินวาก็มีติงหน่อยนะว่า ก็นี่แหละที่เป็นแบบนี้เพราะว่าลิเวอร์พูลเขา เล่นเพื่อชัยชนะเวลาเขาเจอกับแมนซิตี้เขาก็อยากจะเอาชนะเราสองคนก็เจอกันก็อยากจะต่างฝ่ายต่างเอาชนะ ไม่เหมือนกับอาร์เซนอลหรือต่างจากอาร์เซนอล มันก็ไม่ได้พูดแบบชัดเจนอะไรประมาณนั้นแต่ก็คือตีความหมายได้อะว่า มึงแซะมึงแขวะแหละ นะฮะ เห็นไหมลิเวอร์พูลเคยได้แชมป์พรีเมียร์ลีก ลิเวอร์พูลเขาได้แชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกก็เพราะว่าเขาเล่นเพื่อจะต้องการเป็นทีมที่ชนะ ไม่เหมือนกับอาร์เซนอลที่แบบเวลาเตะกับเราแล้วเหมือนมีเราเพียงทีมเดียวที่อยากจะเป็นผู้ชนะอะไรอย่างเงี้ย มันก็ถามหนูมันก็ ไม่พูดดีกว่า คือใครไม่ได้อยู่ใน moment นั้นไม่ได้อยู่ในอารมณ์นั้นน่ะ ไม่รู้หรอก ทีมที่อยากได้แต้มแล้วก็ถ้าถามว่าก็กูไม่อยากแพ้อะถูกไหมล่ะ มึงตัวเยอะกว่าอย่างเงี้ย มันก็พูดได้ คือ มันแล้วแต่มุมมองอะถามหนูอะแต่หนูมองว่ามันก็อยู่ที่ว่าบริบทนั้นมันเป็น บริบทอะไร ก็ ถ้าฝั่งแฟนบอลอาร์เซนอลก็จะหัวร้อนหน่อย ถ้าฝั่งแฟนบอลแมนซิตี้ก็อาจจะออกมา support ว่ามันก็เป็น passion ของเกม มันเป็นอารมณ์หลังเกมของนักเตะก็ว่ากันไปนานาจิตตัง สุดท้ายแล้วก็ ตอนท้ายเนี่ยนะครับหนูก็จะขอพูดอีกสักนิดนึงซึ่งพูดไปแล้วแหละแต่ว่าหนูก็จะพูดอีกครั้งซึ่งไม่อยากพูดแล้วแล้วก็ไม่อยากมานั่งทะเลาะกับลูกเพจตัวเองหรือว่ามานั่งทะเลาะกับคอมเมนต์ที่มันไม่เข้าใจ นะครับ เมื่อวานนี้หนูก็บอกว่าไอ้เรื่องการเสมอ อาจจะดีกว่าแพ้หรือเปล่าก็คือเป็นเครื่องหมาย question mark ไม่ใช่แพ้อาจจะดีกว่าเสมอหรือเปล่า จริงเหรออะไรเงี้ยคือเราก็พูดอธิบายไปแล้วว่า บางคนก็อ่านแค่หัวแล้วก็ไม่มาดูวิดีโอไม่มาดูคลิปข้างในให้เต็มว่าหนูพูดว่าอะไร หนูบอกว่าณขณะนี้ ย้ำนะครับว่าในขณะนี้ในขณะที่พรีเมียร์ลีกเตะไป5นัด ลิเวอร์พูลแพ้คาบ้านไปแล้ว1นัด หนูก็รู้สึกว่าเอ้ยยังอยากมองโลกในแง่ดีแล้วก็คิดในสิ่งดีๆที่ยังเหลืออยู่ก็คือ เฮ้ยอย่างน้อยลิเวอร์พูลเนี่ยเตะมา5นัดแพ้นัดนึงก็จริงแต่มันก็ยังไม่ได้เสมอ มันกลายเป็นว่าไม่แพ้ก็ชนะไปเลย มันก็ส่งผลดีถามว่าดีไหมแพ้แพ้ไม่ดีอยู่แล้ว ใครจะมานั่งปัญญาอ่อนบอกแพ้ดีกว่าเสมอไม่เป็นไปไม่ได้ แต่หนูพูดในบริบทตอนนี้นะตอนนี้ว่าลิเวอร์พูลเนี่ยในฐานะที่เตะไปแล้วและแพ้ไปแล้ว แล้วก็มานั่งดูมุมมองที่มันดีๆว่าเฮ้ย มันมีมุมไหนที่เรายังคิดให้เพื่อให้ตัวเองดู ชื่นใจขึ้นมาบ้างเข้าใจไหม ก็เลยหนูก็เลย คิดขึ้นมาว่าเฮ้ย มันเคยมีปีนึงหนูจำไม่ได้หรอกแต่เมื่อวานเนี่ยไปเจอพี่จอมเขาก็บอกให้ฟังอ่ะหนูจำได้แล้วปี 2008 2009 ตลอด38นัดเนี่ยลิเวอร์พูลแพ้แค่2นัด แต่เสมอไป10กว่านัดสุดท้ายฤดูกาลนั้นน่าจะ แพ้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ในการเป็นแชมป์ก็คือแมนยูเข้าป้ายแทนเพราะอะไร แมนยูแพ้เยอะกว่าด้วยนะ ถ้าจำไม่ผิดนะ แต่ว่าเขาไม่แพ้ก็ชนะไปเลย นี่แหละตรงนี้แหละหนูก็เลยเอาหยิบยกตรงนั้นน่ะมาพูดว่าเฮ้ย อย่างน้อยมันก็ยังถึงแม้ว่าเราจะแพ้ฟอเรสต์คาบ้านไปแล้วมันก็ยังดีนะ ที่มันยังไม่เสมอเยอะ เพราะว่าดูอย่างทีมไบรตัน อย่างทีมเชฟฟิลด์ไม่ใช่เชฟฟิลด์ไบรตันแล้วก็นอตติงแฮมฟอเรสต์สิ เขายังไม่แพ้ใครเลย5นัด แต่ ชนะแค่2เสมอ3ก็เท่ากับว่ามี9แต้ม แต่ลิเวอร์พูลเนี่ย แพ้1ก็จริงแพ้ไปแล้วแต่ชนะ4ก็มี12แต้มหนูก็เลยเอามุมเนี้ยมาบอกว่ามันบางทีมันก็ คือถ้าไม่แพ้ก็ชนะไปเลยอะอย่าไปเสมอเยอะ นี่คือสิ่งที่อยากจะสื่อและอยากจะบอกทุกคนว่าสิ่งที่หนูคิดคือนี้แต่ไม่ใช่ว่ามานั่งบอกว่าเฮ้ย บอลแพ้แม่งดีกว่าเสมอเพราะเสมอได้แต้มนึงไม่ใช่มันคนละบริบทกัน แล้วหนูก็จะพูดเรื่องนี้เป็นเรื่องสุดท้ายแหละเป็นครั้งสุดท้ายแล้วขี้เกียจมานั่งทะเลาะกับลูกเพจตัวเองแล้วก็รู้สึกว่า พยายามจะอธิบายอะไรให้คนเข้าใจโดยที่เขาไม่พยายามจะเข้าใจอ่ะ ก็ยังย้ำอีกครั้งว่า พูดในบริบทณตอนนี้ว่าสิ่งที่สิ่งที่ลิเวอร์พูลเนี่ยเตะมา5นัดแล้วแพ้ไปแล้วเนี่ย ถ้าจะมองโลกในแง่ดีหรือสิ่งที่เหลืออยู่มองแบบไหนหนูก็มองแบบนี้นะครับ ก็ หนูไม่ได้อยากมานั่งทะเลาะกับลูกเพจเองหรอกแล้วก็ เวลาอ่านข้อความอะไรอย่าไปรวมกันบางทีหนูพาดหัวเนี่ยมันมี2เรื่องราวใน1คลิป เช่นกัน อยากให้ฟังคลิปให้จบก่อนแล้วค่อยมาคอมเมนต์ หนูเชื่อว่าหนูก็มีเหตุผลพอที่จะมอบให้กับทุกคนนะครับ ไม่ได้อยากจะมานั่งทะเลาะกับลูกเพจแบบพี่จอมหรอกบางคนก็บอกว่าอย่าไปทะเลาะลูกเพจเลยแบบพี่จอมทำทำไม คืออยากให้ทุกคนเข้าใจแต่ในเมื่อหนูพยายามอธิบายแล้วถ้าไม่เข้าใจก็ ป่วยการ นะครับ ขอบคุณมากๆสำหรับคนที่ support นะฮะขอบคุณสำหรับคนที่เข้ามากดไลค์นะฮะกดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันนะครับก็เจอทุกวันเดี๋ยวคืนนี้ก็เจอกันในการไลฟ์สดนะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะมี มาแล้วกลางสัปดาห์ก็จะมีฟุตบอลคาราบาวครับ นะครับ ช่วงเนี้ย3 วันเตะ3 วันเตะ3 วันเตะเจอกันเป็นประจำแล้วกันนะฮะขอบคุณทุกการ support นะครับใครยังไม่ได้กดไลค์กดไลค์ให้หนูด้วยใครยังไม่ได้กด subscribe ให้หนูหน่อยนะครับเป็นกำลังใจให้กันและกันก็เจอทุกวันแหละนะทั้งคลิปทั้งการไลฟ์สดนะขอบคุณที่ support กันนะฮะวันนี้เป็นวันอังคารก็ขอให้ทุกคน มีความสุขกับการใช้ชีวิตนะครับขับรถขับราก็ระวังถนนมันลื่นนะครับ รักทุกคนนะขอบคุณมากนะฮะขอบคุณสำหรับการคอมเมนต์ขอบคุณสำหรับคำติชมนะครับก็อย่างที่บอกครับ ใช้ชีวิตอย่างมีสติ ทั้งทางโลกและทางโซเชียล บ๊ายบาย